สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองนะครับ สกัส kikiX ทู คนเดิมเลยในวันนี้นะครับนะก็มาอยู่กันใน ไอ ดี ของเจ้าตัวผ้าโดรุดีนะ ซึ่งแล้วก็จะสงสัยนะครับว่า เอ้ยพี่ทำไมพี่ใช้ ไอ ดี รองไม่ได้ใช้ ไอ ดี หลักอ่ะก็คือว่า ไอ ดี หลักผมฟาร์มเกม ninety-nine Day อยู่นะครับ ก็คือเริ่มติดแล้วเริ่มติดใจแล้วช่วงนี้นะ ก็เลยวิสาสะครับว่าเออเดี๋ยวเอา ไอ ดี ไก่มาใช้เลยแล้วกันนะ ซึ่ง ไอ ดี ไก่เนี่ยผมใช้คำว่าของบางอย่างผมมีน้อยมากๆนะ ก็คือดูในส่วนผมดีเป็นต้นเดียว เดี๋ยวจะเชื่อนะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับนะก็จะมาทำการสรุปตัวเกมของ Grow a Garden กันเลยนะ ว่ามันมีอะไรอัปเดตเพิ่มมาใหม่บ้างนะ ซึ่งตัวเกมนะครับนะเป็นอัปเดตก็ยังเป็นอัปเดต fairy เหมือนเดิมนะเป็นอัป fairy เหมือน fairy V สอง นะเหมือนทุกอีเวนต์เลยอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันมีอะไรเนี่ยเต็มหมดเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังเลยแล้วกันนะว่าอัปเดตเนี่ยมันมีอะไรเป็นบ้างนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขให้ดูก่อนนะว่าสรุปว่ามีอะไรบ้างนะโดยอย่างแรกนะที่เกมทำการเพิ่มเข้ามานะก็คือเป็นโต๊ะ craft นั่นเองนะซึ่งโต๊ะ craft เนี่ยครับก็จะมีของต่างๆนานาวันนี้นะซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยก็ใช้ได้แบบใช้มีประโยชน์เหมือนกันนะใช้ว่ามีประโยชน์แค่ตัวเลยนะเช่น อันนี้ครับก็คือเป็น fairy net นะก็คือเป็นตัวจับ fairy ครับนะเดี๋ยวผมอธิบายอันนี้เดี๋ยวอธิบายเสริมให้นะแต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือเป็นตัวจับ fairy นะนะโดยการ craft เนี่ยใช้ของสี่อย่างนะแล้วก็ใช้เวลา craft สามสิบวินาที อันต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็น Glimmering Radar คือที่เก็บ Glimmering อะไรแบบนี้นะอันต่อมาเนี่ยเหมือนมันจะเป็น fairy อะไรสักอย่างเหมือนจะเป็นสถานะนะถ้าจำไม่ผิดนะผมเช็คว่ามันน่าจะเป็นสถานะซะมากกว่าแล้วเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย Earthquake อันนี้เป็นเหมือนอ่าสถานะใหม่มั้ง Earthquake เอ๊ะสถานะ Earthquake มาพอดีเลยเป็นสถานะใหม่นะครับนะที่มานะซึ่งเมื่อสามทุ่มที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้เข้าไปนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอ่าเหมือนใช้เสร็จแล้วเหมือนมันจะอะไรสักอย่างนะอันนี้ผมผมไม่ชัวร์จริงๆว่ะนะแล้วก็อันนี้ครับนะก็คือเป็นการ summon fairy นะก็คือคืออันนี้เนี่ยครับนะเวลาเราใช้ใช่ไหมเช่นเรา craft มันเนี่ย craft เสร็จใช่ไหมเราเนี่ยครับก็จะได้เป็นเอ่อเหมือนเรียก fairy ออกมาเลยนะก็คือเป็นการ summon fairy มาใน map เลยคือเราไม่ต้องรอเวลาให้ fairy แบบว่ามันโผล่มาในแบบใน map อะไรอย่างนี้ก็เหมือนกดใช้เสร็จปุ๊บ fairy ก็จะโผล่มาเลยนะอันต่อมาครับก็คือ Fairy Power Extender นะซึ่งอันนี้ครับก็คือเป็นการใช้เสร็จแล้วนะมันทำการยืดเวลาระยะระยะเวลาในการเออเกิดของเย fairy นะเช่นของในดีลองในดีหลักเนี่ยผมสามารถเอ่อใช้ไอ้ไอ้นี้ได้สิบห้านาทีใช่ไหมแล้วก็เกิดว่าผมกดใช้อันนี้ไปเสร็จปุ๊บผมก็อาจจะใช้แฟไออีเวนต์ fairy เนี่ยเพิ่มขึ้นนะจากจากสิบห้านาทีเนี่ยเป็นยี่สิบนาทีหรือยี่สิบห้านาทีก็อันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ craft มาใช้เลยอะไรนะก็น่าจะประมาณห้าถึงสิบนาทีครับที่มันจะเพิ่มนะโดยอันต่อมาครับอันนี้คือเป็นอ่า Luminous Way นะครับนะซึ่งอันนี้นะครับนะก็คือถ้าเกิดเรากดใช้ใช่ไหมเสร็จใช้เสร็จแล้วปุ๊บในชั่วโมงต่อมานะครับนะ Event Fairy เนี่ยมันจะไม่ได้ให้สถานะเป็นสถานะ Glimmering นะมันจะให้สถานะเป็น Luminous แทนซึ่งไอสถานะ Luminous เนี่ยผมใช้คำว่า ยังไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถทำอะไรได้นะ ซึ่งไอสถานะ Luminous เนี่ยน่าเป็นสถานะใหม่ที่เหมือนจะมามามาใหม่มาหลังจากสถานะ Glimmering นะก็คือเป็นคาถานะสำหรับเรียกสถานะ Glimmering เดี๋ยวสถานะ Glimmering อะไร และสุดท้ายครับก็คือเป็น Fairy Summon Wave นะ ซึ่งอันนี้น่ะดีหน่อยครับตรงที่ว่าถ้าเรามีอันนี้ใช่ไหมครับนะเราสามารถใช้ Event Fairy ก็คือคือใช้นี่เสร็จปุ๊บมันจะเป็นการเริ่ม Event Fairy ตัวทันทีเลย แต่ซึ่งเวลาในการ craft เนี่ยครับมันก็ใช้เวลา craft นานพอสมควรนั่นก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะซึ่งก็น่าจะแล้วแต่คนดูหรือเปล่านะก็คือถ้าเกิดว่าคนดูนั้นอยากใช้เลยอย่างนี้ก็ใช้เวลา craft ชั่วโมงนึงนะหรือถ้าอยากลดเวลาในการ craft ก็ใช้ด้วยตัว Hunter หรือว่าตัวอื่นที่มันสามารถลดเวลาในการ craft นั่นเองนะโดยอันเนี้ยที่สุดเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นอันนี้ครับอ่า Fairy Net นะกับอีกอันหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าดีนะก็คืออันนี้นะ Fairy Power Extender เนี่ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทางการยืดระยะเวลานะอันนี้ก็ถือว่าดีดีเหมือนกันนะครับแล้วมาอีกอันหนึ่งนะซึ่งอีกอันหนึ่งก็คือโต๊ะ craft เหมือนกันเลยนะซึ่งโต๊ะ craft นี้ครับนะก็จะเป็น craft กล่องนะซึ่งเป็นกล่องที่มีเจ้าตัวฟินิกอยู่นั่นเองนะซึ่งฟินิกเนี่ยก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะเนี่ยโดยใช้ของเก้าไม้นี่นะครับแล้วก็มี craft seed pack นะก็คืออันนี้ใช้เป็นเจ้าตัวเห็ดนะซึ่งต้นเห็ดเนี่ยถ้าเกิดใครมีเยอะเนี่ยก็คือยิ่งดีเลยแต่มันใช้แต้มเนี่ยครับใช้แต้ม Fairy Point เนี่ยเยอะมากนะใช้ต้อง หกพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะอันนี้เป็นไข่ใช้ สามพัน R X สิบ Crate เนี่ยใช้ตั้งพันหนึ่งนะแล้วก็เป็นกล่องใหม่ครับกล่องตกแต่งสวนใหม่เนี่ยอันนี้ก็ใช้อีกตั้งพันหนึ่งนะก็คือบอกเลยว่าอีเวนต์นี่น่ะใช้แต้ม Fairy เยอะมากๆเลยนะคือผมว่าคนดูมีเป็นแสนแต้มคงไม่พอน่าจะต้องล้านหนึ่งนะก็คือล้านหนึ่ง up ขึ้นไปอ่ะถึงน่าจะพอด้วยซ้ำนะก็คือถึงถึงแบบต้องล้านหนึ่งอ่ะถึงจะพอนะครับอุ้ยนี่ครับเป็นประตูมาใหม่นะซึ่งไอประตูนี่นะครับก็คือเป็นประตู warp ครับเพื่อที่จะไปโลก Fairy World นะซึ่งประตูนี่นะผมใช้คำว่าไม่แน่ใจเวลานะเพราะว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะอันนี้คือคือมาตอนอัดคลิปพอดีเลยอันนี้คือดีมากนะซึ่งเรากด E ไปใช่ไหมมันจะเป็นการ warp ไปนะกดเลยปึ๊บนี่นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว Fairy World นะครับอ่าเห็นป่ะนี่ครับซึ่งระยะในการอยู่ของ Fairy World เนี่ยก็คือ เก้า นาทีนะเดี๋ยวผมจะพาสำรวจเลยแล้วกันนะโดยตรงนี้ครับนะก็จะเป็นปุ่มทางออกนะก็คือผมใช้คำว่าอุ้ยดีนะเนี่ยแล้วครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเห็ดนะบ้านน้องเห็ดนะเฮ้ยซึ่งหน้าตาน้องก็น่ารักจังเลยนะหน้าเอามาทำตรงซุ้มเห็ดอย่างเลยนะครับ แต่เหมือนข้างในนี้เหมือนจะยังไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมครับก็นี่นะก็จะเป็น seed เว้ยนะอันนี้คือป้าย seed คือคือผมไม่รู้คืออะไรกดคุยไปก่อนนะ What are you selling นะคืออะไรนะเราอยากรู้จังเลยกดเข้าไปโอ้นี่เป็นร้านค้าใหม่ครับได้เป็นอันนี้ได้เป็น seed pack อันนี้เป็นร้านค้า seed pack นะซึ่งก็จะมี seed pack ใหม่ด้วยนะก็เอ้ยอันนี้ seed pack อันเดิมนี่ใช่ปะเออใช่อันนี้เป็น seed pack อันเดิมครับแล้วก็มีเป็นไอ้นี่ด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะขอเช็คร้านค้าก่อนเอ้ยอันใหม่ดิอันนี้เป็นอันเก่านะแสดงว่าอันนี้เป็นอันใหม่ครับ seed pack อันนี้เนี่ยกดเนี่ยเป็น seed pack อันใหม่ครับก็คือเป็นของใหม่เลยหรือเปล่าอ้าวอันเก่านี่หว่าดูยังไงวะเนี่ยผมแม่แม่ แล้วก็จะมีสองเมล็ดใหม่นะซึ่งสองเมล็ดใหม่เนี่ยก็น่าจะอันนี้นะ อันนี้คือมันต้องเหมือนจะต้องจับ fairy มา สองร้อยห้าสิบ เพื่อจะปลดล็อกอะไรสักอย่างนะครับนะ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าต้องจับ fairy หรือเปล่านะ แล้วก็มี fairy น้อยนะครับ เราสามารถคุยกับเขาได้นะ นี่คุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้แต้มแล้วก็ไปเลย เพื่ออะไร ตัวนี้ครับก็มีเป็น cosmetic ว่ะนะ เป็นบ้านสำหรับขาย cosmetic นะ โอเค เรามาดูกันครับว่า cosmetic อันนี้มีอะไรขายมาบ้าง โอ้ ก็จะมีเป็นกล่องนะ กล่องขายครับ กล่องทั้งกล่องเก่ากล่องใหม่นะ อันนี้ก็เป็นกล่องใหม่นะ แล้วก็มีเป็นบ่อน้ำพุ fairy ด้วยนะ ซึ่งแล้วก็ใช้ใช้เงินเออนี่สามารถใช้เงิน restock ได้ เฮ้ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้นะ แล้วก็มาดูครับ ตรงนี้ fairy ก็เยอะเนี่ย เราก็กด fairy ไปได้ มันก็จะให้แต้ม point เรานะ เห็นไหมก็จะได้แต้ม point มาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นสัตว์เลี้ยงขายครับนะ โอเคเดี๋ยวเราดูกันครับว่าสัตว์เลี้ยงนั้นมีอะไรบ้างนะ สัตว์เลี้ยงก็จะมีทั้งหมดเอ่อสี่อย่างเลยนะ ที่มันมาขายนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นไข่เก่านะ ไข่เก่าก็มาขายครับ แล้วก็อันนี้ผมมันชื่อว่าวิปครับ แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันคือตัวอะไรอะครับเข้าใจปะมันอาจจะเป็นหิ่งห้อยหรือเป็นผีเสื้อ หรืออาจจะเป็นคือด้วยความที่ผมดูไม่ออกจริงมันคือตัวอะไรนะ ก็คือขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็น drake นะ ก็คือมันคล้ายๆไดโนเสาร์อะคล้ายๆไดโนเสาร์แต่แบบหัวเป็นมังกรอะไรนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น pet charge นะครับนะ ก็คือใส่แล้วก็ให้สถานะกับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะ ซึ่งเหมือนจะหมดแล้วยี่รังนะ รอบๆผมน่าจะหมดแล้วครับ เหมือนจะไม่เหลือแล้วนะ ใช่ ตอนนี้คือรอบๆหมดแล้วครับเฮ้ยมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้คืออะไร มีกระโดดได้ด้วย อ๋อเป็นการกระโดดเป็นมีนุ้ยเป็นปลากัวครับนะ เห็นไหมเนี่ยก็เป็นเหมือนปลากัวเล็กๆนะที่เกมได้ทำการเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะ เป็น mechanic เล็กน้อยก็โอเคอยู่นะ แล้วมาดูตรงกลางนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยคือคืออะไรครับ ต้องคุยก่อนนะครับ คืออะไรนะ อันนี้คือ Catch Fairy เหมือนเราต้องจับ fairy มานะครับ แล้วก็มีร้านค้าขายด้วยนะ มาดูกันร้านค้ามีอะไรบ้าง ร้านค้าก็จะมีกล่องใหม่ขายครับ มี Luminous Weight เอ้ย อันนี้ อันนี้ของดีครับ Luminous อันนี้ดี มีสเปรย์ Luminous ด้วย แล้วก็มีเป็น Luminous Sprite โอ้ย เอาดีๆ เหมือนตัวนี้จะเป็น Luminous Sprite โอ้โอเค ตรงนี้ผมพอ get แล้ว ถ้าคุณดูยังจำได้นะ ไอ้ที่ผมพูดไปก่อนนั้นน่ะ มันจะมีที่ให้เก็บใช่ไหม มันจะมีที่ให้เก็บอยู่เว้ย ซึ่งอันนั้นน่ะ เรานะครับสามารถเก็บ fairy แล้วก็มาให้เจ้าตัวนี้ได้ครับเป็นตัว Luminous นะ แล้วตัว Luminous เนี่ยเหมือนมันจะเกรดร้านค้ามันเองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยถ้าผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะ นี่ มันจะอัปเกรดร้านค้าให้เว้ย และซึ่งร้านค้าเนี่ยเราก็สามารถได้นี่ครับใช่จริงด้วย ผมต้อง craft ที่เก็บ fairy นะ มันถึงจะได้อ่าเอาของมามาให้ fairy ได้นะ ก็คือให้เจ้าตัว Luminous ได้เนี่ย แล้วพวก Luminous เนี่ยมันก็จะทำการอัปเกรดของเรื่อยๆนะ ซึ่งมันก็จะให้ของมาแบบไอ้นี่นะ ก็จะอัปเกรดปลดล็อกอันแรกอันสองอันสามอันสุดท้ายใช้เก้าร้อยนะ แสดงว่าเราต้องเก็บ fairy มาเยอะนะ ก็คือเก็บมาต่ำๆบอกว่าประมาณสักพันหนึ่งขึ้นไปเลยแล้วกันนะ ก็คือน่าจะใช้เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเรากลับโลกของเราเลยดีกว่านะยังเหลือข้างนอกเยอะนะ โอเคว้าวนี่ฮะเราก็กลับมาแล้วนะ ก็กลับมาโลกของเราเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยวผมจะรีวิวส่วนที่เหลือของต่อแล้วกันนะ ส่วนที่เหลือของฝั่งนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนะก็คือเจ้าตัว Fairy Genius นะเหมือนจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ fairy นะซึ่งหน้าตาเขาก็คล้ายๆกันเลยนะน่าจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวลองกดหน่อยสิมันบอกว่า The Fairy Ring อะไรสามสิบนาทีเท่าอ่านไม่ทันละอ๋อ เหมือนถ้าจำไม่ผิดครับว่าไอประตู Portal Fairy เนี่ยหลังจากที่ผมทำการคุยกับเจ้าตัวนี้นะเหมือนประตู Fairy เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ สามสิบ นาทีนะคือ สามสิบ นาทีเนี่ยหลังจากอ่าอีเวนต์ Fairy เนี่ยมันจะทำการสุ่มเกิดนะอ่าก็คือทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอ้าวสมมติว่าช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยตอนนี้คือบ่ายโมงใช่ไหมบ่ายโมงเนี่ยก็คือมันจะมีอีเวนต์ Fairy มาก่อนนะสมมติว่าอีเวนต์ Fairy เนี่ยมันอยู่ ยี่สิบ นาที ก็จะอยู่ ยี่สิบ นาทีไปพอหลังจากยี่สิบเสร็จ ยี่สิบ นาทีเสร็จแล้วปุ๊บบ่ายโมงครึ่งครับก็จะมีประตู portal มานะตรงนี้ซึ่งประตู portal นี้เนี่ยมันอยู่เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับอ่าอันนี้คือไอ้หลังจากที่มาอธิบายนะคือที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็สามารถให้อ่าเรียกว่าไงอ่ะนี่ใช่ไหมมันก็จะบอกวิธีการเก็บเจ้าตัว fairy เข้าโหลครับนะมันนะต้องการบอกว่าเก็บเจ้าตัว fairy มาเสร็จแล้วปุ๊บก็ craft เอาเอาของไอ้เนี่ยครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบนะเผื่อคุณดูไม่เข้าใจนะ นี่นะผมกดถามไปบอกว่าแค่ craft เป็น fairy net ขึ้นมา แล้วก็เอา fairy net เนี่ยไปจับเจ้าพวก fairy ที่อยู่ในสวนของเรา แล้วก็จะเอา fairy ต่างๆเนี่ยไปให้เจ้าตัว Luminous แฟ Luminous Sprite นะแล้วก็จะได้รางวัลมาอ่า อันนี้คือที่มาอธิบายนะ คือเราเนี่ยครับต้อง craft อันนี้คือจำเป็นมากๆเลยนะ ก็คือเจ้าตัว fairy fairy เนี่ยคือมันใช้เพียงแค่สามสิบวิเท่านั้น แล้วของก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับนะ ก็แนะนำให้ craft นี้ไว้เยอะครับนะ แล้วก็เก็บ fairy รอบรอบตัวนะ ซึ่งในตอนเนี้ย fairy ยังไม่เกิดใช่ไหมก็ต้องรอครับ fairy มันจะเกิดอะไรวันนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณดูขี้เกียจรอ ในการที่จะแบบเอ้ย fairy เกิดเถอะอะไรอันนี้นะ ก็คือเราก็อันนี้มาเลยนะ ก็ craft อันนี้มาเลยนะ ใช้เวลา แปด นาทีนะ แต่เราก็เก็บ fairy มาก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะอีสอบอีเวนต์ fairy นะ ก็เหมือนมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากมายนะครับสำหรับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเช็คให้ว่ามันมีอะไรอัปเกรดเพิ่มไหมเอ่อตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรอัปเกรดเพิ่มเข้ามานะ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวผมไปเช็คให้อีกฝั่งนึงละกันนะเผื่อมันมีของมาใหม่นะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรที่นี่เลยนะ ของใหม่ ทุกอย่างครับก็เหมือนเดิมนะ ก็ส่วนใหญ่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัว Event Fairy นะครับที่เพิ่มเข้ามาแบบว่าเยอะนะครับนะก็คือนะครับก็น่าจะมีบ้างนี้ครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับพาโดรุดีของพวกเราด้วยนะครับนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะเฮ้ยก่อนจะจบคลิปผมจะลืมบอกไปนะว่าไอตัวนี้ครับนี่ผมลืมบอกเลยผมลืมบอกเลยผมลืมเช็คเลยนี่นะลุงคนนี้ครับเราสามารถอ่าอัปเกรดได้แล้วนะลืมเลยลืมเลยลืมเลยผมลืมได้ไงวะเนี่ยนะดูมาตั้งนานผมลืมเฉยนี่ครับมันสามารถอัปเกรดเป็น tier สองได้เลยนะซึ่งขั้นตอนในการทำ tier สองเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าตัวลุงนี่เลยนะนี่ลุงแซมลุงแซมก็คือเหมือนกันเลยนะ เราก็ต้อง craft อาหารครับนะซึ่ง craft อาหารเนี่ยอาหารอะไรก็ได้นะ แล้วก็เอามาให้ลุงไว้ครับนะ ซึ่งลุงเขาเนี่ยก็จะให้อาหารได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนะก็คือให้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะแล้วก็รอ cooldown ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ก่อนจะกดคลิปจริงๆนะครับนะก็ถ้าเกิดใครสังเกตมุมซ้ายบนใช่ไหมไม่ใช่มุมซ้ายดิมุมขวานะ <laughs> พูดผิดแหละมุมขวาเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ December ใช่ไหมก็คือวันเกิดของเจ้าลุง โอเลเซ่นะซึ่งวันเกิดของลุงโอเลเซ่เนี่ยก็คือลุงคนนี้นั่นเองนะนี่อ้าวไม่ใช่ลุงโอเลเซ่ป้านี่หว่าเป็นป้านะครับเป็นป้าโอเลเซ่นะซึ่งเราเนี่ยครับก็สามารถเอาเค้กวันเกิดนะซึ่งสามารถ craft เค้กวันเกิดมารอด้วยนะแล้วก็เอาเค้กวันเกิดเนี่ยมาให้เจ้าป้าโอเลเซ่นะครับซึ่งป้าโอเลเซ่เนี่ยเขาจะให้ของเรากลับมาครับในวันเกิดของเขานะอ่าก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับอ่า fact เลยนะครับก็คือเป็นข้อมูลเสริมนะครับก็มีประมาณนี้นะก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพาโดลุดีด้วยละกันนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับเจ้าตัว kikiX ทู นะเดี๋ยวก็กลับมานะวันนี้ไปแล้วครับนะเจอกันใหม่ครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนบาย.